สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถมอเตอร์ไซค์เข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Honda Nova คันนี้เป็นตัว 5 เกียร์คลัตช์มือนะครับ ตัวรถเป็นสีแดง ตรงในเล่มครับ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยครับ มือเบรกมือคลัตช์เป็นของโดมิโนนะครับ แกนโช้คสีทอง สายถักของเอิญล้อเป็นขอบสีทองนะครับ ยางนอกยางในใหม่นะครับ เครื่องแห้งๆ เบาะปัดบาง ดึงตะเข็บแดง สวยงามครับ ขาตั้งเลดขาเกียร์เลดโช้คหลังแต่ง ท่อสูตรนะครับ หัวน็อตโช้คสีทอง สวิตช์กุญแจของใหม่นะครับ ตัวล็อกบอกก็ของใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันหน่อยนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆท่อลั่นๆครับ ครับผม คันนี้ราคา 14,900 บาท ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 090-584-6775 รถซิ่งบายพาสสกลนคร ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ